สวัสดีค่ะ ลลินทิพย์หอเจริญ จากโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วันนี้จะนำเสนอในหัวข้อ การพัฒนาศักยภาพในการผลิตยาชีววัตถุมูลค่าสูง ในประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนค่ะ ปัจจุบัน อุตสาหกรรมยาชีววัตถุในประเทศไทยมีมูลค่าสูงมากถึง 40,000 ล้านบาทต่อปี โดยไทยนำเข้ากลุ่มยาประเภทนี้มากกว่า 50% ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพในการผลิตชีววัตถุมูลค่าสูง จึงสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศในอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรค่ะ เมื่อพูดถึงยาชีววัตถุ ยาชีววัตถุจะมีความแตกต่างจากยาเคมีที่เรารู้จักกันอย่างเป็นอย่างมาก หากเทียบขนาดแล้ว ยาชีววัตถุจะมีขนาดมากกว่า ยาเคมีหลายเท่านัก โมเลกุลมีความซับซ้อนกว่า และมีการใช้กระบวนการผลิตเป็นกระบวนการทางชีวภาพ นั่นหมายถึงการใช้สิ่งมีชีวิตให้เป็นโรงงานผลิตสารเหล่านี้นั่นเอง ยาชีววัตถุคล้ายคลึง คือ ชีววัตถุที่มีตัวยาสำคัญเดียวกันกับชีววัตถุต้นแบบ คล้ายคลึงกันทั้งในแง่คุณภาพ ความปลอดภัย และประสิทธิภาพ หนึ่งในกลุ่มชีววัตถุคล้ายคลึงโมโนโคลนอลแอนติบอดีที่มีการใช้สูงสุดในประเทศไทยคือ Trastuzumab ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งเต้านมกลุ่ม HER2 positive Trastuzumab มีราคาค่อนข้างแพงมากถึง 45,000 บาทต่อโดสทำให้คนไทยไม่สามารถเข้าถึงยาตัวนี้ได้ รวมถึงประเทศไทยยังไม่มีเทคโนโลยีการผลิต ใช้ขึ้นเองทำให้เราต้องนำเข้า 100% ด้วยเหตุนี้ทีมวิจัยนำโดย สวทช NBF KMUTT และ UK Partners ได้แก่ University College London University of Kent London School of Hygienic and Tropical Medicine และ Imperial College London ภายใต้โครงการ Global Challenge Research Fund หรือ GCRF จึงร่วมกันพัฒนายาชีววัตถุ เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกเซลล์ การทดลองในระดับห้องปฏิบัติการ การวิเคราะห์อัตลักษณ์ การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการพัฒนากระบวนการผลิตเพื่อส่งมาที่ประเทศไทย เพื่อสร้างศักยภาพและเทคโนโลยีการผลิตขึ้นใช้เองในประเทศต่อไปค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อตามรายละเอียดตอนท้ายของวิดีโอ ขอบคุณมากค่ะ